สำหรับเจ้าของรถที่ตกลงไปในหลุมค่ะเจ้าของรถเป็นตำรวจจราจรสน.
ตอนเกิดเหตุเนี่ยก็เบื้องต้นเนี่ยถนนมันทรุดก่อนครับตรงใกล้ๆกับหน้าโรงพยาบาลก่อน
สามเสน ซึ่งเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ช่วงเช้า
ทรุดอยู่นิดนึง สักพักหนึ่งน่าจะเป็นท่อประปาแตกครับก็เลยมีน้ำซึม
แล้วก็สังเกตเห็นความผิดปกติของพื้นผิวจราจรที่เริ่มยุบนะคะจึงสั่งปิดการจราจรได้ทันเขาบอกว่าจริงๆก็เป็นห่วงรถแล้วก็ทรัพย์สินภายในรถล่ะค่ะแต่ในใจลึกๆให้ความสำคัญกับเรื่องการจัดการจราจรแล้วก็เร่งอพยพประชาชนก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ
อ๋อตอนเกิดเหตุเนี่ยก็เบื้องต้นเนี่ยถนนมันทรุดก่อนครับตรงใกล้ๆกับหน้าโรงพยาบาลก่อนทรุดอยู่นิดนึงสักพักหนึ่งน่าจะเป็นท่อประปาแตกมั้งครับก็เลยมีน้ำซึมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายเป็นแอ่งพอเป็นแอ่งเสร็จปุ๊บก็ตามคลิปในโซเชียลครับผมเห็นอยู่ก็ทรุดลงไปเลยตามนั้น
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เราประมวลรวมไล่ไทม์ไลน์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ดินทรุดตัวแล้วก็ถนนยุบนะคะที่เกิดขึ้นเริ่มจากตำรวจจราจรที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณนั้นเริ่มเห็นความผิดปกติของพื้นผิวการจราจรที่เริ่มยุบ
บริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิระนะครับ ดูตามช่าง
ทรุดตัวมีน้ำค้างอยู่บนผิวการจราจรค่ะก็ตัดสินใจนำกรวยมาวางแต่ตอนเช้ามืดเนี่ยค่ะรถก็ยังสัญจรผ่านไปมาได้
ตอนแรกน้ำไม่ท่วมครับตอนนี้น้ำท่วม
หลังจากนั้นมันเริ่มยุบตัวลงเรื่อยๆจนเกิดพื้นยุบตัวลงไปเป็นหลุมลึกนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ทำให้หลายๆคนต้องมา ให้ความสำคัญกับเรื่องของการเดินทางค่ะเพราะว่าเส้นทางที่มันยุบลงไปเนี่ยเป็นหนึ่งในเส้นทางที่มีคนใช้งานเยอะทีเดียวนะคะบริเวณที่เกิดเหตุมีทั้งสถานพยาบาลมีทั้งสน.มีโรงเรียนหลายแห่งที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวด้วยนะคะแล้วช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยก็เป็นชั่วโมงเร่งด่วนด้วย